สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาทำการแกงหน่อไม้นะคะ ภาคกลางเขาเรียกว่าปึปึบ่เขาหรือว่าอะไรเนาะปึบ่
จากหลัง
เห็นเขาว่าอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะแล้วก็ต้มหน่อไม้นะคะ จืดแล้วนะคะ หน่อไม้นี่ก็คือหน่อไม้กิมซุงนะคะ เวลาเราใส่แกงหน่อไม้ก็จะใส่เฉพาะพริกเขียวนะคะ ไม่เอาสีแดงค่ะ มันไม่น่าอร่อยนะคะ เอาแต่สีเขียว นี่ก็คือ
ใส่สีแดงมันก็จะแดง
น้ำยานางบ่
จ้า
น้ำข้าวเบื่อนะคะ
ข้าวเบื่อ
ข้าวหมานะคะ แล้วก็ตำ
ข้าวมาข้าวแช่
ค่ะข้าวแช่ตำใส่กับ
พริก
พริกเขียวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำยานางนะคะแล้วก็จะไปดูที่หม้อนะคะ
ไปดูที่หม้อนู่น ยังไม่ปรุงนะ
เราจะทำเป็นสองหม้อนะคะ นี่ค่ะที่หม้อ
โอ้ยหอนอะบัดนี้
เรายังไม่ได้ใส่ยานางแล้วก็ข้าวเบื่อนะคะ
ให้น้ำเดือดก่อนค่อยใส่
ให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่นะคะ
ข้าวเส นี่นะข้าวเบื่อ
นี่ค่ะ ก็มีนึ่งข้าวด้วยนะคะ สุกไปแล้วหนึ่งมวยนะคะ
ยัง
นี่ก็เห็ดหูหนูนะคะที่จะใส่เนาะ
ยังไม่ชุกบ่ยังไม่พ่อบ่ มีพ่อบ่ตะกะ
เห็ดหูหนู
พอแล้วจำไปเรื่อยๆเนาะ
วันนี้แม่ครัวก็นี่คุณป้าศักนะคะ
พ่อยังไปตามเลยเลย อยู่จุดนี้
เบิ้ง
มีคุณป้าศัก
ค่ะสวัสดีค่ะ เออต่ำอีกสักก้อน
แล้วก็มีคุณป้ายุนะคะ วันนี้มาทำกับข้าวกับแม่ใหญ่นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
และมีคุณป้านกนะคะ นี่ กำลังตำอยู่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าตำยานางนะคะ ใส่ข้าวแช่นะคะ หรือว่าข้าวเบื่อก็ได้ค่ะ
ข้าวเซลูกเขาเอิ้นข้าวเซ
ข้าวแช่นะคะ
มันข้าวเบื่อของเฮาเลยนี่นี่กินมัน
<laughs> เขาไม่รู้เนาะค่ะเนาะว่าข้าวเบื่อเนาะ
ภาษาผู้ไทยข้าวเบือ ภาษาผู้ไทยวัดข้าวเบือ
เราก็รอให้น้ำเดือด
ภาษากลางวัด ข้าว
เมื่อแรงนี่
นะคะ
แส
จะกินข้าวกับอะไรวะลาว โอ้ยจะได้รอทาดูอีกเลย
เอาน้ำจับเสื้อนกแล้วมันฝืด
นี่ค่ะ คุณพี่ก็หลับปุ้ยเลยล่ะค่ะเนาะตอนนี้เพราะเพื่อนพักผ่อนนะคะ
นี่เลย เวลาพิตามันก็ไป
เหนื่อยก็พักผ่อนสักเล็กน้อยนะคะ
อย่างนี้ไม่ได้เจอมากิน
นี่เอานี่ล่ะ
แล้วก็จะไปต่อนะคะ
สามลูดนี่มันก็เละไปเรื่อยๆ
เอากับข้าวไปที่หน้าบ้านลุงพลนะคะ
เละไปเรื่อยๆไปอยู่เลย
ไปเรื่อยๆ
เออคันเอาเสื้อน้ำนะมันละมีพืชคนแบบว่าเขาเจ้าเอาเสื้อน้ำ
เดี๋ยว คอยจะตั้งอย่างนี้พ่อต่ำเบิ่งพ่อย่าแล้วก็ย่าเบิ่งเฮ้ย
ไปเรื่อยๆเนาะค่ะตำ
เบิ่ง
ยังค่ะ
นี่
อีกนิดนึง ไม่เอาสากใหญ่ว่ะป้านก
โอ้นะ
มันว่ามันหมู
เดี๋ยวมันจะตายค่ะ
อ๋อสากใหญ่นู่น <laughs> มันขัดเนาะ
เอาอันนี้ละนี่
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็รอให้มันเดือดก่อนนะคะ ต้องใช้เวลานะคะ แกงหน่อไม้เนาะ
เออวันละจืดก็เฮ้อ
มันไม่ไม่ไม่เร็วนะคะ ถ้าทำแกงหน่อไม้ไม่เหมือนแกงผักหวานนะคะ ผักหวานเร็วนะคะ ใช้เวลาเร็ว
มันคือมีในป่าตั้งแต่ตัวปู
นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ ผักสะเงะนะคะ อันนี้ แล้วก็มีบวบด้วยนะคะ
ภาษากลางเออ
ผักสะเงะ
ผู้นานโพดแต่เนาะ
อ้าวหึงอะไร
นี่ค่ะผักสะเงะนะคะนี่
เอาถุงให้แม่ยุมันจะไปข้าง
เราก็ใส่ผัก สะเงะแล้วก็มีบวบนะคะ นี่ค่ะ ใส่เยอะๆเท่าไหร่ยิ่งอร่อยเลยนะคะ
เฮ็ดจังไดก็เล่นเล่นกำนะมัน มันบ่แห้งเด้อเด้งเอาไว้เคิง
เอาไว้
อ่า
เอาไว้
เถอะ
คุณพี่ก็มาดูให้หน่อยว่าเร่งขนาดไหนเร่งเครื่องบอก
เคิงมันจะแห้ง
หึงเลยถูก
เอาไว้เคิงเอ้า
นี่ไม่น่าละนานสุกเนาะ
อันนี้ก็จนหอน
โอ้ยแล้วว่า อันนั้นชื่อเดียวก็จนหอนแล้ว
แล้วเราก็จะมาดูนะคะตอนเย็นก็จะมีแกงหน่ออ้อยนะคะนี่นี่ค่ะ นี่ค่ะหน่ออ้อยเนาะยังไม่ทันได้ปอกนะคะ
ไว้จังเปาะ
จ้าตอนเย็นค่อยปอกเนาะ
อืม
เออเปาะแล้วมันละแข็ง
นี่ค่ะหน่ออ้อยหน่ออ้อยนี่ก็ถุงละสิบบาทนะคะ
เปาะแล้วมันละแข็ง
มีแข่งแล้วห้ามเปาะก็เจออัน
แต่เอฟซีคงจะรู้จักนะคะต้นอ้อยอันนี้ก็คือหน่อของมันนะคะ
ถุงเว้น
เราก็จะปอกค่ะแล้วก็แกงเหมือนกับหน่อไม้เลยนะคะอันนี้
แกงแป๊บหนึ่งก็สุกแล้วหน่ออ้อยนะ
แซ่บอยู่เลย
ถ้าหน่ออ้อยใช้เวลาไม่นานนะคะแกงแป๊บหนึ่งก็สุกค่ะ
ไปเยอะตักอันนี้เลย
ใส่ผักชะอมด้วยนะคะแกงหน่ออ้อยเนาะ มันถึงอร่อย นี่ค่ะโลนะคะเนาะ ไปสองหม้อก่อนนะคะเพราะว่ามันก็ไม่เร็วนะคะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ รอสักพักก็จะใส่ยานางใส่เครื่องปรุงใส่
อันอยู่ง่ายๆไป
ปลาร้าใส่อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ
ยายถือให้หนูหน่อยรถไปถือรถคนเราไปป้อนยักแหย่งยักแหย่งเป็นแน่ไม่เป็นแน่
เดี๋ยวโกเอฟซีจะหิวแล้วล่ะค่ะแต่ต้องรอหน่อยนะคะยังไม่ทันได้เสร็จนะคะ
แล้วขึ้นอยู่หูเขา
มาดูปิ้งปลาเนาะ
อืม
เบิ่ง
จะแต่แซ่บจ้ะ
ให้เอฟ ซี ดูปิ้งปลานะคะ
เอามาปั้นให้เด้อชาวบาทเด้อ
โอ้ยกินโลดค่ะ
อืม น่าอร่อยจังเลยน่ะ
นี่ค่ะปิ้งปลานะคะเรียกคุณป้า ปิ้งปลานะคะคุณป้านี่นะ
เบิ้งเบิ้ง
เดี๋ยวให้คุณป้า
ปลาโอ้ปลาขาว
ดูนะคะ อันนี้ปลาขาวบอกคะ
ใช่ปลาขาวนี่น่าอร่อยจังเลยนี่
นี่ค่ะเขาเรียกว่าปลาอะไรเนาะ
เออปลา ปลาขาวปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนบอกคะ
ปลาเลยปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนนะคะ อันนี้คือไม้ไม้ละห้าสิบบาทนะคะ
ปลาเลี้ยง ถูกต้องแล้วนี่มันตัวใหญ่
จ้า จ้า
เอาไปวางไว้นี่
เดี๋ยวเราก็รอก่อนนะคะคุณป้าให้เดือดก่อนเนาะ
จ้า
นี่นะคะ เดี๋ยวเดือดแล้วเราก็จะใส่นะคะ
ไปหิวน้ำไปหิวน้ำ
เดี๋ยว เอฟ ซี จะรอนานเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์ให้ช่องพ่อนิ่มกกอกนะคะก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ นี่ค่ะ
นี่
นี่นะคะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะเดือดแล้วนี่
ค่ะเราก็รอเนาะ
ไหนปลาปิดมันอยู่ไหน
เอาฝาหม้อมาปิดไว้ก่อนคุณป้าให้มันเดือดเร็ว
นี่มันจะเดือด
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วค่อยมาดูอีกนะคะว่ามันสุกหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะค่ะก็ขอสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ